ต่อชูชก
สวัสดีครับพี่ทุกคนนะทักทายกันกับช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจครับวันนี้ผมพาพี่มา
ก็คือการให้ทานครั้งยิ่งใหญ่ และการให้ทานครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือให้
ชมบรรยากาศนะครับที่วัดสะเดานะครับวัดสะเดาแม่ลาเนาะก็ที่สิงห์บุรีมากับพี่โจนะครับสุรินทร์ทีวี
ภรรยา ให้กับพระอินทร์ ทีนี้เราทำทานต่อสรรพสัตว์ร่วมโลก
ก็มาทำบุญกฐินกันก็อนุโมทนาสาธุบุญกับสายบุญทุกท่านแล้วก็
มาทำพิธีปล่อยปลามาทางนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นะครับก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ลูก
วันนี้มาเจอพี่สมนะครับก็ดูรูปเลขตัวไหนไม่ยังรอดูแกรูปก่อน
ภรรยา ได้เจริญบุญนะคะ เดี๋ยวไปปล่อยปลา
วันนี้ก็จะเป็นวัดตะเคียนนะครับเป็นต้นตะเคียนใหญ่
โยมเก้าอี้มานั่งโยมเก้าอี้มานั่ง
นะครับซึ่งต้นตะเคียนจุดนี้นะครับเขาได้นำส่วนหนึ่งนะครับไปแกะสลักเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณที่ให้ผู้คนกราบสักการะบูชานะครับพี่ซึ่งเป็น หลายๆคนก็น่าจะเคยมาบางคนอาจอยู่สิงห์บุรีอาจจะมาบ่อยนะครับแต่แอดมินเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับโดยวาสนาที่มีต่อกันนะครับได้มาด้วยกันกับพี่โชนะครับซึ่งแต่ก่อนเราก็ไปด้วยกันตลอดหลังๆก็ห่างๆกันมารอบนี้ก็ได้มาเจอกันก็เลย มาทำบุญกับแกนะครับ
โตอะระหะโตสัมมา
ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นแนวทางที่ดีครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันประมาณนี้ส่วน เลขนะครับท้ายก็คือ เลขท้ายยอดกฐินก็คือ
โต
739ไอ้379นะครับ379นะครับผม
ปุ
เลขท้ายกฐินตัวไหนนะพี่สม กฐินเลขท้ายตัวไหนนะ700,000เท่าไหร่นะ
โต
700,000เท่าไหร่
700,000เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
ตัวไหนพี่
ปาทะโม อัตตา
700,000เท่าไหร่นะ
แป๊บนึงค่ะจำไม่ได้ละ
โตชะปุตตานัง
อายุเยอะแล้วก็เลยจะเป็นอย่างนี้ละค่ะ
เท่าแล้วครับ
นิดนึงค่ะ
ข้าพเจ้าที่
763379
763379นะครับ 763379โอ้โห 7 สาธุรวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันนี่
ค่ะ โชคดีไปด้วยกันค่ะ
เป็นปลาสวาย ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า
9เลขเดียวกัน
เพื่อให้ชีวิตเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศล
763379
ใช่เลขเดียวกันเลขกลับหัวกลับหาง 9
ให้แก่ศัตรู และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ
แต่เขามีเหมือนจิตสัมผัสได้
เพื่อส่งผลบุญ ให้แก่ตนเอง
โอ้โหเลขทูบจดไว้ครับพี่น้องครับ
บิดามารดา
97ครับ 79คือกันครับ
ครูบาอาจารย์
นี่ไงตัวกลับมันนะ
ญาติพี่น้อง
คุณสำรี
ขอสิ่ง
ใช่ใช่
ก็เขาจุดทูบไว้ไง
ศักดิ์สิทธิ์
ให้เรารวยมั่งนะ
ที่อยู่วัดสะเดา
776 779นี่ไงเลข
มองยังไงอ่ะ
คุณลุกเทวดา
นี่ไง9 เลข9ข้างบนน่ะหางมันมีอยู่นะเห็นไหม
ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
7679โอ้โหสวย
แม่ตะเคียนทอง
นี่ไงพี่สม
เจ้าวัดเจ้าวา
แม่มาป้ายให้ตรงนี้แล้ว
แม่พระธรณี
นี่อยู่นี่หวย
อยู่
แม่
อยู่นี่
นี่
พระคงคา
แม่บอกอยู่นี่
เนี่ยยอดกฐินเนี่ยพ่อ
ได้โปรดเป็นสักขีพยาน
มีบ้านขายบ้านเลยนะ
ให้กับข้าพเจ้า
เดี๋ยวซื้อหลังใหม่
นี้ด้วยเทิด
ตรงกับยอดกฐิน
นี่ไง
ส
เลย
ถามคุณสำลีนี่
าธุสาธุสาธุอนุโมทนา
คุณสำรี
นี่ไง
บุญด้วยนะโยมไป
ให้คุณสมดูหน่อย
ไหนเห็นตรงไหน
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่กรวดน้ำให้
นี่ไงก็จุดไว้ให้เราแล้วเราจะไปหาเหนื่อยทำไมนี่ไง
กรวดน้ำใส่ราง
ไปหาให้มันเหนื่อยแต่เราไม่ออกมา
ไปพรพากันให้ชีวิตใหม่ต่อสรรพสัตว์ร่วม
นี่ไง
โอ
โลกก็ขออนุโม้ทนาบุญ
7
ขอให้ท่านจงมีแต่ความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเทิน
ข้างล่างนี่ 76 อ่ะข้างบนเลขอะไร
เก้า
9 หรือเปล่าน่าจะเป็น9เปล่าหางมันหายเอา9ไปเลยไหม
สาธุ
ฮะ
คุณโยมมา
769 697โอ้โหสวย
สวย
เออ
จะได้มา จะได้กลับมา
จะได้กลับมาอีกจะได้รวยจะมีตังค์ใช้กัน
รวย
นี่